ก็จะบอกว่าไม่ตกร่องก็ไม่ได้ใช่ไหมใต้ตาเราก็มีความเหี่ยวย่นแล้วก็ดำนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง ก็ประมาณนั้นเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับกิ๊ฟอีกแล้ว กลับมาเจอกันกับหน้าที่ทาสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้กิ๊ฟจะมารีวิวคุชชั่นหัวเห็ดอีกแล้ว เป็นคุชชั่นหัวเห็ดที่ไปเห็นใน Shopee อีกแล้ว แล้วคนซื้อเยอะอีกแล้ว นี่เลยค่ะ นี่ยี่ห้อของเขาก็จะเป็น Beauty Cream XO2 หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอ่านผิดหรือเปล่านะ แต่ว่ามาดูข้างในกันเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่าเรารีวิวมาหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวกิ๊ฟจะแปะลิงก์ให้นะคะ กิ๊ฟทำเป็น playlist ไว้ให้ทุกคนเลยนะ อันนี้ก็เปิดมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ในกล่องของเขาก็จะให้มา applicator หัวเห็ดที่อยู่ในถุงตะข่ายสีดำนี่นะคะ แล้วก็เป็นกล่องคุชชั่นหรือตลับคุชชั่นที่ให้มาในปริมาณ 20 กรัมเบอร์ 2 วันนี้ได้มาเบอร์ 2 นะ เบอร์ 3 ก่อนหน้านี้ที่รีวิวไปนะคะ ใครอยากรู้ว่าเบอร์ 3 เป็นยังไงเรายังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวกิ๊ฟแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ก็มาดูกันเลยว่าในตลับของเขาเปิดยังไงสีเป็นยังไงนะคะ กิ๊ฟเดานะ หมุน ยังไงก็หมุนค่ะทุกคน ตอนแรกที่เอามารีวิวคือแงะแล้วแงะอีกตลับแรก อันนี้ก็รู้แล้วว่ามันเป็นยังไง หมุนฮะนี่เลย ก็หมุนออกปั๊บ เขาจะเป็นพลาสติกโฟมกั้นมานะคะ และนี่ เขาก็จะมีพลาสติกที่ปิดไว้ให้ แล้วก็แกะออกเลยเนาะ ปึ๊บ พอแกะออกมานะคะ เขาก็จะมีพลาสติกที่เป็นโฟมนะกั้นอยู่ที่หน้าคุชชั่นอีกหนึ่งชั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีออกมาจะเป็นยังไงนะคะ นี่กี้สวอตให้ดูก่อนเลย เดี๋ยวกิ๊ฟจะให้ดูนะคะ applicator หัวเห็ดก่อนชุบน้ำประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวกิ๊ฟไปชุบน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ ไปชุบน้ำกลับมาแล้วก็นี่เลย น้องเขาพองประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ใหญ่นะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาลองปั๊มที่คุชชั่นกันนะคะ ว่าลายของเขาจะเป็นยังไง ลายของเขาก็ จะคล้ายๆกันกับก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวปั๊มเลยฟึบ นี่ลายน้องเขาน่ารักนะคะ เป็นลายส่วนมากจะเป็นลายนี้เลย จะมีบางอันที่เป็นลายแบบ นอกเหนือจากนี้แต่ว่ามันก็คล้ายๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวมาลองที่หน้าของกิ๊ฟกันเลยนะ นี่ค่ะทุกคนทาไปแล้วครึ่งหน้าก็จะได้ประมาณนี้เลย เรื่องความปกปิดของเขาก็ยังเห็นอยู่รอยกระที่ยังเห็นอยู่ใต้ตาคล้ำก็ยังเห็นอยู่รอยจุดด่างดำก็ยังเห็นอยู่ เรื่องการปกปิดของเขาก็ปกปิดแบบปานกลางนะความเนียนเรียบเนียนเรียบดีมาก ถ้าใครแบบผิวอมชมพูนะจะทาสวยมากๆเลยนะคะ สีผิวของกิ๊ฟก็ประมาณ NC30 undertone เหลือง แล้วก็ผิวผสมค่อนไปทางแห้ง เดี๋ยวเราไปทาอีกข้างหนึ่งแล้วกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนทาแล้วทั้งสองข้างสีของเขาแบบไม่ได้สว่างไปมากกว่าสีผิวของกิฟซึ่ง ถ้าไปแต่งหน้า shading contour นะคะน่าจะเข้ากับสีผิวกิฟได้ดีซึ่งดูที่คอก็จะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะคะถ้ามองนี่มองที่กระจกนะ มองที่ในกล้องก็ อาจจะสว่างกว่าที่กระจกที่กิฟดูนิดนึงเนาะเดี๋ยวกิฟจะลองเพิ่ม layer ให้เพื่อนๆดู ก่อนที่เราจะไปแต่งหน้านะคะเรามาเพิ่ม layer ดูก่อนเนาะเรื่องความปกปิดจะปกปิดเพิ่มได้ไหมกิฟก็จะใช้วิธี tap นะ นี่ค่ะทุกคนกิฟไปเพิ่มอีกหนึ่ง layer ด้วยการ tap tap นะเดี๋ยวจะให้ดูด้านที่กระชัดเจนก็จะปกปิดเพิ่มจุดด่างดำก็ปกปิดเพิ่มนะคะแต่ก็ยังเห็นแบบจางๆอยู่เรื่องความปกปิดของเขาก็ปกปิดเพิ่มได้ดีนะคะแต่ก็ไม่ได้ปกปิดแบบ full coverage แบบไม่เห็นอะไรเลยแต่ก็ยังเห็นอยู่นิดนิดหน่อยหน่อยนะนี่เลย เห็นไหม และเรื่องความตกร่องของเขาก็นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นนี่เลย ด้วยความเป็นเนื้อคุชชั่นนะคะก็จะตกร่องประมาณนี้ซึ่งใต้ตาของเราก็เหี่ยวย่นนะคะ <laughs> นี่เลย ที่มุมจมูกก็ไม่มีนะจมูกกิฟก็ดีขึ้นแล้วที่ก่อนหน้านี้ก็มันแห้งนะคะ เพราะว่าใส่แมสนะคะแล้วก็มันถูไปถูมาทำให้จมูกตรงนี้แห้งนะ นี่เลย ตรงจมูกก็ดีขึ้นไม่ตกร่องนะ หนวด หน้าผากนะคะก็ไม่ได้ตกร่องนะสีของเขาก็ประมาณนี้เลยไม่ได้สว่างมากนะคะซึ่งถ้าไป shading contour แต่งหน้าก็น่าจะทำให้เข้ากับสีผิวกิฟเดี๋ยวเราไปแต่งหน้านะคะแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับไปแต่งหน้ามาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แสงธรรมชาติแล้วก็4ชั่วโมงแล้วก็ 7-8 ชั่วโมงนะคะจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนผ่านไปประมาณ8ชั่วโมงกว่าๆนะวันนี้กิฟทดสอบได้ไม่ถึง9ชั่วโมงเนาะก็มาดูกันที่หน้าของกิฟว่าหลงเหลือคุชชั่นนะคะที่หน้ามากกว่า 50% หรือเปล่าด้วยตาที่เห็นหน้ากระจกก็คือเหลือเยอะมากมากกว่า 50% แน่นอนและสีของเขาไม่มี drop นะคะ วันนี้กิฟใช้แป้งผสมรองพื้นนะกิฟอยากทดสอบประมาณว่าถ้าเราแต่งหน้าตามปกติที่เราแต่งหน้าเลยแป้งผสมรองพื้นบ้างแป้งโปร่งแสงบ้างแต่วันนี้กิฟเลือกแป้งผสมรองพื้นนะซึ่งก่อนหน้านี้กิฟเลือกแป้งโปร่งแสงใช้ทั้งหมดเลย5ตัวนะคะที่กิฟเคยรีวิวคุชชั่นหัวเห็ดมากิฟใช้แป้งโปร่งแสงทั้งหมดเลยแต่วันนี้กิฟลองใช้แป้งผสมรองพื้นนะคะว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะเขาติดทนดีแล้วก็มีความปกปิดเพิ่มเพราะว่าเขาเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะนี่เลยก็จะเห็นได้ว่าหน้าของกิฟก็มีความปกปิดเพิ่มแต่ก็ยังเห็นรอยกระอยู่นี่เลยจุดด่างดำก็ยังเห็นอยู่ก็ไม่ได้ปกปิดแบบ full coverage นะคะแต่ปกปิดเพิ่มแล้วกันเนาะ ดูที่หน้าผากของกิฟนะคะก็ไม่ได้เป็นคราบแล้วก็ไม่ได้ตกร่องก็จะมีตกร่องที่นี่เลย ตกร่องที่ใต้ตายนๆของกิฟนะคะใต้ตายนๆนี่ก็คือตกร่องอยู่แล้วแต่ก็นิดๆหน่อยๆค่ะทุกคนไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรนะเรื่องความมันส่วนเกินใต้ตาก็นี่เลย ก็จะนิดๆหน่อยๆเหมือนกัน ต่อมาเรามาดูเรื่องความมันส่วนเกินเดี๋ยวเราจะใช้กระดาษซับมันเนาะซับความมันส่วนเกินให้เพื่อนๆดูนะคะว่าจะเป็นยังไง กิฟผิวผสมค่อนไปทางแห้งนะคะ มาดูกัน กิฟใช้กระดาษซับมันของยี่ห้อนี้ตลอดเลยมาดูกันที่หน้าแก้มกันก่อนนะ หน้าแก้ม เห็นไหมว่าจมูกเขาก็จะออกมาตามรูขุมขนซึ่งรูขุมขนของเราใหญ่มากทุกคนดูสิ มาดูกันที่หนวดและคาง หนวดและคางก็จะมีเหงื่อออกเยอะนะคะ เนี่ยมาดูที่หน้าผากหน้าผากก็จะเป็นรูขุมขนที่กว้างแล้วเขาก็จะแบบออกมาซึมๆหนึบๆเลยถ้าจับดูก็จะมีความหนึบๆเนี่ยทุกคนก็จะเห็นนะคะก็จะประมาณนี้เลย ส่วนที่แห้งที่สุดก็คือหน้าแก้มกิฟนะส่วนที่มีความมันส่วนเกินออกมาค่อนข้างมากตามรูขุมขนก็คือหน้าผากจมูกแล้วก็ส่วนที่เป็นหนวดแล้วก็เป็นคางนะคะ นี่ค่ะทุกคน ความมันส่วนเกินของกิฟนั่นเองผิวผสมค่อนไปทางแห้งอย่างกิฟก็นี่เลย ก็สำหรับคนหน้ามันกิฟก็จะทดสอบให้เพื่อนๆไม่ได้นะคะมาพูดถึงเรื่องของสีของเขานะคะสีของเขาทาไปแล้วมีความเทานิดๆนะคะสว่างกว่าผิวกิฟนิดๆย้ำว่านิดเดียวพอแต่งหน้า shading contour วันนี้กิฟใช้แป้งผสมรองพื้นนะคะซึ่งเข้ากับหน้าเรามากค่ะทุกคน คือถ้าเราแต่งหน้าไปแล้ว shading contour ไปแล้วใช้แป้งที่เข้ากับสีผิวของเราไปแล้ว เขาช่วยให้สีของคุชชั่นนะคะ เข้ากับสีผิวของเราได้ดีเลย อันนี้ก็โอเคมากๆนะคะ เรื่องความเนียนเรียบของเขานะคะ เนียนเรียบดีนะคะ ทาง่ายกิ๊บใช้วิธีปาดปาดปาดแล้วก็ tap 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 นะคะ เพื่อให้เนื้อคุชชั่นนะคะ ติดกับผิวของเราได้ดีมากๆนะคะสำหรับตัว applicator นะคะ applicator ของเขานะคะกิ๊บเอาไปชุบน้ำก่อนนะ ที่จริงเขาจะเล็กกว่านี้เนาะ อันนี้ก็ยังชื้นๆอยู่นะทำไมมันยังไม่แห้งก็ไม่รู้นะ วันนี้อากาศน่าจะชื้นเขาก็เลยแห้งช้านะคะ กิ๊บก็วางไว้ที่อุณหภูมิห้องนี่แหละ ก็วางน้องเขาไว้ ต่อไปนะคะ เรามาพูดถึง packaging ของเขานะ packaging ของเขาให้มาแบบนี้นะคะ เป็น applicator หัวเห็ดที่อยู่ในซองตะข่ายสีดำแบบนี้นะ เพื่อระบายอากาศได้ดีเนาะเขาแยกมาแบบนี้ และตลับคุชชั่นของเขานะคะ เป็นแบบนี้หนาประมาณนี้นะคะ เป็นพลาสติกที่ไม่กองแกงเลย น้ำหนักก็ไม่ได้หนัก เปิดมาก็เปิดแบบหมุนนะทุกคน หมุนมาปั๊บก็จะเห็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นโฟมนะคะ น่าจะปิดแล้วแนบพอดีเลย ไม่ให้เนื้อคุชชั่นไหลเยิ้มออกมาจากกระปุกนะ แล้วนี่ก็จะเป็นหน้าของเนื้อคุชชั่นนี่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าเรามาสรุปกันแบบอีกรอบหนึ่งแบบสั้นๆนะคะ เรื่องเนื้อของเขานะคะ เนื้อของเขามีความชุ่มชื่นนุ่มลื่นเกลี่ยง่ายนะคะ ซึ่งกิฟทดสอบความติดทนไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะคะ กิฟ เอาหลังมือนะคะ ที่ทาไว้นะคะ ไปผ่านน้ำแล้วก็ถูให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวกิฟจะแนบคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ปริ้ง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ความติดทนของเขาก็ประมาณนั้นเลย กิฟทาที่หลังมือไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วท้ายคลิปกิฟก็ไปทดสอบให้เพื่อนๆดูนะคะ เขาก็ได้ประมาณนั้นเลย มาพูดถึงเรื่องสีของเขา สีของเขาสว่างผิวกิฟจิ๊ดนึง แล้วก็เทากว่าสีผิวกิฟจิ๊ดนึง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เราไปแต่งหน้า shading contour นะคะ แล้วก็เซตด้วยแป้งตามปกติที่กิฟแต่งหน้า และด้วยวันนี้กิฟแต่งหน้าด้วยแป้งผสมรองพื้น เขาก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ แล้วมันก็ทำให้สีของเขากลืนไปกับสีผิวของเราได้เลย กิฟสีผิวประมาณ NC 30 undertone เหลือง ผิวผสมค่อนไปทางแห้งนะคะ ก็ได้ประมาณนั้นเลยที่ทุกคนเห็นนะคะ เข้ากับสีผิวกิฟได้ดีเลย หลังจากที่มีการแต่งหน้าแล้วก็ shading contour นะคะ เรื่องความเหนอะหนะอะไรก็ไม่มีเพราะว่าเราเซตด้วยแป้งนะคะ เรื่องความเหนอะหนะก็จะไม่มีนะคะ เรื่องความเบาสบายผิวก็เบาสบายผิวดีนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าทาอะไรหนาๆไม่ใช่แต่ก็รู้สึกว่าทานะคะ มาพูดถึงเรื่องความตกร่องหรือว่าเป็นคราบอะไรก็ไม่ได้เป็นคราบแต่ว่ามีความตกร่องนิดๆใต้ตานะ นี่เลย ก็จะบอกว่าไม่ตกร่องก็ไม่ได้ใช่ไหมใต้ตาเราก็มีความเหี่ยวย่นแล้วก็ดำนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองก็ประมาณนั้นเลยค่ะทุกคนและตัว applicator หัวเห็ดของเขานะคะไปชุบน้ำนะคะเราก็ใช้ได้ดีมากนะคะน้องเขานิ่มมากถึงความโยกเยกของเขาจะโยกเยกมากหน่อยแต่เขาแข็งแรงแน่นอนนะคะเขาโยกเยกเพราะว่าส่วนหัวของเขานะคะใหญ่กว่าฐานเนาะก็จะมีความโยกเยกแล้วตรงนี้ก็จะเป็นฟองน้ำยุ่นๆใช่ไหมแต่ไม่โยกเยกเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะทุกคนเขานุ่มดีนะคะชุบน้ำแล้วพองกว่านี้หน่อยแต่ก็พองมากอยู่ทุกคนใช้ดีนุ่มดีนะคะนุ่มแน่นดีนี่เลย น้องเขาน่ารักนะคะ เรื่องความ drop ระหว่างวันก็ไม่มีนะคะทุกคนนี่เลยก็จะให้เห็นเลยว่าน้องเขาไม่ได้ drop ระหว่างวันนะต่อมาเรามาดูเรื่อง packaging ของเขากัน packaging ของเขานะคะเป็น packaging ที่แยกมาแบบนี้ถ้าใครไม่ชอบแบบ packaging ที่มี applicator กับตลับแยกกันแบบนี้ก็จะไม่ได้ตอบโจทย์นะคะแต่ว่าถ้าใครชอบความติดทนของเขาถ้าจะพกแบบไม่ซีเรียสก็นี่เลย พกได้เลยเขาก็ไม่ได้แบบใหญ่หรือว่าหนาอะไรมากนะคะพกคู่กันไปแบบนี้แล้วน้องเขาก็จะมีถุงแยกใส่ให้แบบนี้ก็ไม่ได้รบกวนกันเนาะ
갑자기 내 게 나타 나준 너.
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟทำคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็บ๊ายบายค่ะ
난 아무 말 도 할 수가 없 었 지. 첫 눈에 반한 다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에.